พี่น้องมากินข้าวเด้อจ้า กินข้าวกับอ่อปลาจ้า กินข้าวแลงนำยายต่อมเด้อค่ะพี่น้อง กินกับอ่อปลา อ่อปลา แซ่บแซ่บพี่น้องมาเด้อจ้า ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะพี่น้องขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญ ยายต่อมกินแซ่บฝากกดไลค์กดแชร์นี่เด้อจ้าฝากกดติดตามยายต่อมนี่เด้อจ้า ขอบคุณหลาย ๆ จ้าที่รับชม ถึง กินข้าว ถึงเบิ่งโทรทัศน์กัน ขอบคุณพี่น้องที่รับชมด้วยค่ะ เมนูปลา ออกปลา ออกปลาใส่น้ำปลาร้าใส่ผักอีตู่บ้านเรา นั่งกินผู้เดียวอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เจ้าบ่อยากออกกล้องนำ เวลาเฮ็ดคลิปผู้เดียวพี่น้องเฮ็ดคลิปผู้เดียวแบบที่เราบ่พร้อมกันนี่ มันก็ นั่นยากแหน่จักหน่อยเนาะหาเวลายาก ตั้งกล้องกินดีๆกะ มีตั้งแต่ อุปสรรครอบๆข้างก็ได้ หันหลังใส่ประ หันกล้องไปได้ทางเดียวคือข้างหลังยายหันไปทางอื่นก็บ่ได้เด้ ย้านมันผิดกฎแหมพี่น้องย้านผิดกฎชุมชนยายต่อมก็เลยหันไปแต่ทางหน้าห้อง ขอบคุณที่รับชมเด้อค่ะพี่น้อง ขอให้ปังๆรวยๆกันนะจ้า สวัสดีค่ะพ้อกันใหม่จ้า